สวัสดี FC กระรอกยักษ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับ ได้ป้อนนมน้องไปแล้วนะครับ สำหรับเจ้ามีโชคนะครับ ป้อนนมนะครับ ท้องนี่ป่องเลยนะ กินเก่งนะครับ นี่ยังไม่ถึงเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ อีก3 วันนะครับจะ2 เดือนเต็มนะ ก็ ตัวขนาดนี้นะ นี่ครับป้อนนมไปเรียบร้อยนะ เหลือนิดเดียวนะก็ อันนี้ก็ตอนนี้ตอนเช้านะครับ นี่ครับอ้วนเลยนะแล้วนี่ขนาดกินอิ่มนะกินอิ่มท้องป่องนะยังปีนได้แต่ว่าปีนได้ไม่คล่องตัวมากนะครับเพราะว่า น้องกำลังอิ่มนะ ตัวโตเลยครับ มีโชคมีโชค มีโชค ท้องใหญ่เลยมึงท้องใหญ่ มีโชค มีโชคท้องใหญ่เลยมีโชคเว้ย มีโชค นะปีนขึ้นมาแล้ว ปีนขึ้นมาแล้ว มานี่มานี่มานี่ น้องมีโชค ขอสวยๆหนึ่งรูปเร็ว เร็ว ขอรูปสวยๆหนึ่งรูปเร็ว ใครชอบน้องมีโชคนะฝากกดติดตามด้วยนะ น้องน่ารักนะครับผม น้องกำลังโตนะ กำลังอยู่ในช่วง กินเก่งนะครับ กินเยอะมากนะดูจากท้องนะ แล้วก็แต่ถ้าเขาอิ่มเขาก็จะหยุดกินเองนะ เราก็เลิกป้อนนะครับ หางนี่ก็ เหมือนว่ารู้สึกว่าหางนี่ ขนแรกออกสุดหมดแล้วนะแล้วก็ เหมือนมีความรู้สึกว่าเริ่มร่วงนะครับแล้วก็ อาจจะ ต่อไปก็เป็นขนที่สองขนจริงนะอันนี้เป็นขนแบบ ขนแรกเขานะ หางก็ เป็นพวงใหญ่ขึ้นนะครับขนเยอะขึ้นนะครับ ปลายหางสีดำนะครับ อันนี้ก็ขนสองจะสวยนะครับในนี้ตัวจริงเขานี่เป็นออกสีทองเลยนะครับตอนนี้ ออกสีทองเลยนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปสวยๆสักหนึ่งรูปนะ ชอบแคะชอบอะไรแล้วนะครับ ชอบแคะมือแคะอะไรแล้วนะ เดี๋ยวต้องซื้อ อะไรเป็นไม้เปิ้ลแล้วก็ไผ่หวานให้เขานะ อ๋ออ๋ออ๋อ น้องชอบปีนขึ้นมา บนหัวบนไหล่นะ น้องมีโชค หนวดยาวเลยนะครับ ตอนนี้หนวดยาวนะ เล็บยาวด้วยนะครับ หนวดก็ยาวเล็บก็ยาวนะ ขนาดกินอิ่มนะครับ ปกติถ้าตัวเล็กๆ กินอิ่มแล้วก็จะหลับนะนอนนะ แต่นี่กินอิ่มเนี่ยยังเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าเขาตัว ลืมตาแล้วก็อยู่ในช่วงแบบ กำลังซนนะ ฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะครับผมน้องๆน่ารักนะ ใครชอบกระรอกนะครับ ถึงเวลานอนแล้วตอนนี้ กินอิ่มแล้วก็พอแล้ว เอามาเล่นพอแล้วนะครับ มีโชค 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 น้องมีโชค ดูอย่างนี้คล้ายๆหนูนะ หน้าคล้ายหนูนะ เนี่ย ชอบปีนป่ายนะครับ ชอบปีนป่ายชอบแคะนะ